สวัสดีครับทุกๆคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวิถีชีวิตคนบ้านๆคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกๆท่านนะครับเดินทางไปยัง สถานที่ที่หนึ่งครับทุกๆคน ที่ นักท่องเที่ยวนะครับ ชอบไป ท่องเที่ยวและก็ไปพักผ่อนหย่อนใจ นะครับและก็ ไป หาหอย นะครับที่นี่ก็คือสมุทรสงคราม เราจะไป ดอนหอยหลอดครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับเราเดินทางนะครับมาจาก สมุทรสาครนะครับหลังจากที่เราทำภารกิจการงานเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ มา ปฏิบัติงานต่อนะครับที่ สมุทรสาครนะครับ ก็คือ แถวแถวใกล้เคียงกับ ดอนหอยหลอดนะครับ ทั้งที่เรายังไม่เคยมานะครับเรา ก็ได้มีโอกาสผ่านมาทำงานที่นี่นะครับก็ จะพาทุกๆคนนะครับ แวะ เที่ยวชม ดอนหอยหลอดนะครับว่า จะเป็นเช่นไร ทุกๆคนครับตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่จอดรถ แล้วนะครับ ไม่มั่นใจว่าข้างในมี ที่จอดรถหรือเปล่านะครับยังไงนะครับเราก็เข้าไปดูก่อนนะครับว่า จะมีที่จอดไหม นะครับแต่ก็เห็นมี รถคนออกมานะครับแล้วก็แวะเข้าไปจอดสถานที่จอดรถ ของ เอกชนนะครับเดี๋ยวเราขับเข้าไปดูก่อนว่า บริเวณที่ จอดของ สถานที่ ที่จอดฟรีของราชการที่จอดฟรีของที่จอดรถ ที่มาเที่ยวแห่งนี้ มีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูกันนะครับว่าจะมีที่จอดรถไหมนะครับแต่ถ้าไม่มีที่จอดรถนะครับเราก็จะออกมา จอดเสียค่าจอดอยู่ทางด้านนอกนะครับที่จอดรถเอกชนนะครับว่า แล้วค่อยเดินเข้าไปนะครับที่บริเวณ ดอนหอยหลอดนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะมีรถขยับออกนะครับแล้วเราลองดูรอสักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว่าจะมีรถออกไหมนะครับถ้ามีรถออกนะครับเราก็มีที่จอดแหละ นะครับ ตรงนี้ก็ถอยหลังไม่ได้ด้วยนะฮะเราก็ต้องเดินวนไปทางด้านหน้า ครับทุกๆคนครับหลังจากที่เรารอสักพักหนึ่งนะครับเราก็ได้ที่จอดรถนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินมายังริมอ่าวนะครับริม ทะเลนะครับ ก็เจอกับผู้คน มากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะครับ ก็เต็มนะครับสถานที่ ตรงนี้เลยนะครับ แทบจะไม่มีที่ว่างนะครับคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับพื้นที่น้อยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับเดินไป ชม ตรงบริเวณนะครับศาลาริม ทะเลนะครับว่า เป็นเช่นไรนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เราจะพาทุกท่านนะครับเดินไปตรงบริเวณ จุดเช็คอินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายดอนหอยหลอดก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ขึ้นชื่อ ของ เมือง สมุทรสงคราม นะครับ ของเมืองสมุทรสงคราม ก็มีนักท่องเที่ยวมากัน เยอะนะครับมากันเยอะ ถ้าเรามองไปนะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณท่าเรือนะครับท่าเรือ บริเวณท่าเรือนะครับ ซึ่งท่าเรือตรงนี้ก็เป็นเรือ สำหรับพานักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมพานักท่องเที่ยว ไป ยังกลางทะเลนะครับส่งนักท่องเที่ยวไปยังกลางทะเลเพื่อ ไปเก็บหอยนั่นเองบริเวณ ดอนนะครับ ซึ่ง อยู่ ตรง ปากอ่าว แม่น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ อยู่ปากอ่าวแม่น้ำแม่กลอง ประมาณนั้นนะครับก็ ที่เรามองเห็นไกลๆนู้นนะครับที่เรามองเห็นไกลๆก็เป็นบริเวณที่ นักท่องเที่ยวบางท่านนะครับอยาก ลงไปทะเลนะครับอยากไปเก็บหอยที่ทะเล ก็ สามารถ นั่งเรือโดยสารหรือว่านั่งเรือเช่านะครับ ไปกับ นักท่องเที่ยวท่านอื่นได้หรือว่าจะเช่าเหมาลำไปประมาณนั้นได้นะครับ รู้สึกว่าสามชั่วโมงประมาณสี่ร้อยบาทหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ เขาก็จะปล่อยเราไปไว้ที่ ดอนหอยหลอดนะครับเราก็ไปหาเก็บหอยนะครับจะได้มากได้น้อยก็ แล้วแต่โชควาสนานะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มีเรือนักท่องเที่ยวก็ไปส่งนักท่องเที่ยวแล้วก็รับนัก นักท่องเที่ยวกลับ มานะครับ เรืออีกหนึ่งลำนะครับก็เข้าเทียบท่าแล้วนะครับท่านผู้ชมเข้าเทียบท่า เพื่อรอรับนักท่องเที่ยว ไปหาหอยที่ ดอนหอยหลอดที่กลางกลาง ปากอ่าวนะครับ ถ้าว่าเรามีโอกาสนะครับมาที่นี่อีกนะครับเราคง ต้องไม่พลาดที่จะ ไปหาเก็บหอยนะครับที่ ดอนหอยหลอดนะครับแห่งนั้นแห่ง ที่ว่า แน่นอนนะครับ จะสังเกตนะว่านะครับตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมานะครับ ที่เรามองเห็นดำๆนะฮะก็คือสันดอนหอยหลอดนะครับที่มองไปแล้วเห็นที่ดำๆตรงนั้นแหละครับที่นักท่องเที่ยวนะครับไปเก็บหอยหรือว่าชาวบ้านไปเก็บหอยกันตรงนั้นนะครับ ก็จะมีหอยหลอดหอยแครงหอยแมงภู่ก็สารพัดหอยนะครับ ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวกลับมานะครับจะได้ดูว่ามีหอยอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับเราก็มาถึงช่วงบ่ายๆนะครับ เรามาถึงช่วงบ่ายๆนะครับน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ครับน้ำเริ่มขึ้นแล้ว นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็น่าจะเริ่มขยับตัวกลับมาแล้วนะครับที่ไปเก็บหอยเพราะว่าน้ำก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตได้ยังไงก็คือสังเกตจากสะพานนะครับสะพานที่ นักท่องเที่ยวที่จะ ลงเรือนะครับ ที่น้ำลงไกลสุดก็นู่นนะครับตรงไม้ปักเล็กๆนะครับ ไม้ปักเล็กๆ ถือว่า ไกลสุด นั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับเราซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าสันดอนทรายนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นมองเห็นริ้วๆนะครับเห็นนักท่องเที่ยวนะครับเดินหาหอยนะครับ นั่นนะครับตรงนั้น ตรงที่หาหอยของนักท่องเที่ยว คราวหน้านะครับถ้ามีโอกาสได้มาทำงานที่นี่นะครับก็คง ไม่พลาดแน่นอนนะครับจะต้อง ลงไปหาหอยแน่นอนนะฮะ ครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยว จะลงเรือบ้างนะครับแล้วก็มีเรือกลับมาบ้างนะฮะ ก็มีกลับมาถือถุงหอยมาด้วยนะครับก็คงจะได้นะครับ ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับน้ำก็ขึ้นมาเยอะแล้วครับ เรือก็นำนักท่องเที่ยวกลับแล้วนะครับเรือก็นำนักท่องเที่ยวกลับแล้ว หลังจากที่นักท่องเที่ยวไปปล่อยนักท่องเที่ยวไว้ที่ หาดทรายดอนหอยหลอดนะครับ ก็เริ่มทยอยไปรับนักท่องเที่ยวกลับนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หากว่าท่านอยากจะ มาเที่ยวก็สามารถดูคลิปของเราวิเคราะห์และก็ตัดสินใจนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ก็ น่าจะคำนวณให้ดีว่านะครับ ระยะน้ำลงในช่วงไหนนะครับ ก็มาให้ช่วงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาช่วงน้ำขึ้นก็ ไม่สามารถที่จะไปเก็บหอยได้นะครับ เพราะว่าน้ำท่วม ดอนหอยหลอดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังให้ให้กับเรานะครับ คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านนะครับ จงมีความสุข ตลอดไป นะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ